ครับบี้เดี๋ยวคุณก็ไปเข้าเรียนสายหรอก ไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห รถโรงเรียนยังไม่เห็นมารับฉันเลยอ่ะ
ใครก็ขึ้นรถโรงเรียนกัน นี่ มาแล้ว
ลงมาสตาร์ทด้วยโอ้โหตายแล้วอย่าซิ่งนะ
ซิ่งที่ไหนเร็วกว่านี้ยังได้
โอ้ย ว้าว โอ้ตายแล้วจะเป็นเด็กแฝดโอ้ลูกเทพระวัง เย็นจริง เฮ้ย มากับเด็กแว้นตัวนี้ไม่กล้ามองแล้ว ถึงห้องดับจิตเมื่อไหร่ปลุกด้วยนะ
นี่อย่าหลับตาสิเดี๋ยวก็พลาดส่วนที่มันที่สุดหรอก
ขอพลาดแต่ช่วงนี้ไม่อยากจะมองเลย <laughs>
แครบบี้คุณนี่กล้าดีจัง รุ่นเด๋อแล้วยังกลับมาเรียนได้อีกนะ
ตอบย้ำ
ใช่ ว่าแต่คุณอายุเท่าไหร่หรอ
ฉันเหรออายุมากกว่าตอนออกจากบ้าน50 ปีได้ละมั้ง เฮ้ยสั่นโอ้ยจะไม่ได้หนาวนะโอ้ย
คุณครูมาจำไม่ให้คุยกันในห้องเรียน